วิธีการเพิ่มทียูมีไซหับเครื่องให้เฮาสาขาหนองคายและสาขาหมกดาหารเข้าแอปลาซาด้าเมื่อก่อนมีไซเพิ่นจะมีสาขาคนครพนมแต่ปัจจุบันเพิ่นได้ปิดสาขาหนึ่งไปแทม้อยแล้วอยู่ฝั่งไทยยังเหลือแต่สาขาหนองคายและก็สาขาหมกดาหารเดี๋ยวแอดจะมาแนะนําวิธีการเพิ่มทียูทั้งสองสาขากันเลยในวิดีโอเดียวถ้ากว่าผู้ที่ต้องการสร้างเบอร์ไทยฝากแอดสำหรับเงินค่าเครื่องลาซาด้าช้อปปี้โอนเงินและ ต้องการสร้างเครื่องหรือว่าสร้างระเป็นก็สามารถติดต่อสอบถามแอดได้เด้อแอดจะเพิ่มทียูสาขาหนองค้ายกันก่อนแอดได้ทําการขอทีอยูจากมีสายผ่านวัดแอบมาแล้วเพิ่นทรงให้แอดมาประมาณนี้และสําหรับเบอร์เพิ่นเดี๋ยวแอดจะวางไว้ที่กล้องเดสคริปชั o นของ YouTube ไว้ให้เลยเด้อหลังจากที่ได้ทียูมาประมาณนี้แล้วทียูสองหมู่หถนน มิตรภาพตำบลหน,นองก,มกํมเกาะอำเภอเมืองหนองคายและก็จังหวัดหนองคาย C3.0 0พร้อมเบอร์โทรที่เป็นคำว่า08 4 0 0 6 7211พร้อมกับบอกรายละเอียดเพิ่มแบบนี้ถ้าหากได้ที่อยู่มาประมาณนี้แล้วกลับไปเปิดแอป l a z a d a ขึ้นมาได้เลยแล้วกดทีบัญชีกดทีการตั้งคา่าแล้วกดทีสมุดที่อยู่หลังจากนั้นก็จะเห็นรายการตัวนี้ก็จะเป็นรายการที่ว่าแอดเพิ่มขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วต้องการเพิ่มที่อยู่ใหม่กดทีเพิ่มที่อยู่ใหม่สำหรับบอนซื้อน้ำสก,กูลไห้ไซมีไซ,ไซเอ็กส,เส์เพรสไทยลาวและตัวนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยสำหรับเบอร์โทรแมนไห้ไซเบอร์โทรที่เพื่อนไห้มาเลยเบอร์0840067211เป็นเบอร์มีไซสาขาหนองคายเดอรที่เพื่นจะไปฮับเครื่องไห้เฮา บอมเนเบอร์ฮาเดอเรอ์สรับห้องบ้านเลขที Man ่เมนแอจะขอขำไปก่อนตัวนี้กดทีจังหวัดเลือกที่จังหวัดนนองคายเลือกทีเขตเมืองนนองคายรหัสไปรษณีย์ซีสามศูนย์ศูนย์แล้วเลือกตำบลหนองก้อมเกาะตามที่ยูตัวนี้ที่เพิ่นห้มาเลยเด้อหลังจากนั้นเพิ่มทียูบ้านเลขที่สองศูนย์แปดทับหนึ่งมูห้าถนนมิตรภาพตามที่ตัวทีทางมิไซ่งหามาแล้วพิมพ์ต่อเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยตามด้วยส่งต่อ ไซสื้อของเขาเองสําหรับซื้อแอดจะแนะนําเป็นซื้อพยางเดียวหรือว่า2พยางคเด้อหรือเป็นซื้อลินก็ได้ขอได้ว่าเป็นพยางเดียวในตัวอย่างนี้แอดไซสเป็นพยางเดียวก็เขียนมาเดฟตามด้วยเบอร์โทรผู้หับเครื่องก็คือเป็นเบอร์โทรของเขาเองและเบอร์โทรต้องเป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนกับแอป มีไซพรอมเดอร์จึงจะสามารถติดตามเครื่องผ่านแอปของเพื่อนได้เวลามีเครื่องมาหอดลาวแล้วให้ไซสาขาทีว่าต้องการเอาลงแอดจะเอาลงสาขาสิคายหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหมายถึงรหัสสาขาถ้าหากว่าไครที่จะเอาลงสาขาใดแนะนําให้ไปถามเอารหัสสาขา,าพลพอมเดอร์รหัสสาขาเมนไปสอบถามเอาที่สาขาที่เขาจะเอาลงเพื่อนจะเขียนไวท้ที่หน้าป้ายของมีไซทั้งหมดเลยเดอ้อแล้วตามด้วยเมืองของสาขาที่เขาจะเอาลงแอดจะเขียนมามอเมียวซึ่งแทนคำว่า เมืองมอจัมสีโคตบองขอแขวงนงคอนหลวงหลังจากที่ว่าไ่ซื้อผู้ฮับสาขาที่เอาลงแล้วให้ก๊อปปี้หองนี้ทั้งหมดเลยแล้วเอามาวางไซหองสุดท้ายหลังจากนั้นกด T ท,ที่ทำงานแล้วกด T บันทึกเขาจะเห็นทีูีของมีไซถึกพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลยสำหรับสาขาหนองคายถ้าหากว่าผ่าที่ว่ายูนครหลวงหรือว่ายูแถวภาคเหนือขึ้นไปแมนให้ไซส,สาขาหนองคาย และถ้าหากว่าภัยที่ยุภาคใต้ลงมาเนาะให้ใส้สาขาโมกดาหานส่วนวิธีการเพิ่มที่ย่สาขาโมกดาหานเดี๋ยวแอดก็จะไม่แนะนํากันเลยในวิดีโอนี้อันนี้จะเมนทีอย่รายละเอียดของสาขาบุกดาหานที่แอดได้สัดสอบถามเอาน้ําเพืนผ่านทางวอตแอบประมาณนี้สนเก่าเลยเดี๋ยวเบอร์ติดต่อเพื่อนแอดจะเอาไว้ที่กล้องเดสคริปชันไว้เด้อรายละเอียดที่เพื่นส่งเข้ามาก็จะมีบ้านเลขที่426 9ขีด10หมู่ที่3ตําบลหาดใหญ่ เมืองมุกดาหารรหัสไปรษนี49000พร้อมกับเบอร์โทรพนจะให้มาประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการเพิ่มเมนกลับไปที่แอป Lazada แล้วกดที่เพิ่มที่อยู่ใหม่กันเลยบอนซื้อน้ำสกุลให้ใส่มีไซายเอ็กซ์เพรสไทยล้วพร้อมกับเบอร์โทรของสาขาที่เพิ่นจะไปหฮ้าอหูอ น้องค้ายบ่อหรือว่ามุกดาหารตัวนี้มุกดาหารแอดก็จะใส่เบอร์โทรของสาขามุกดาหารไปฮับให้แอดเลยจะเป็นเบอร์06 45 701434แล้วกดเลือกทีจังหวัดมุกดาหารแล้วเลือกเมืองมุกดาหารก็จะมีรหัสไปรษณีย์กดเลือกที่49000นตำบลบางไทรใหญ่ทั้งหมดนี้แมนจะต้องถึกต้องตามรายละเอียดที่อยู่ที่ว่าเพิ่นส่งไม่หฮาเด้อ แล้วหลังจากนั้นให้กลับไปเพิ่มบอนเลขทีใส่คำว่า C 2 6 9 1ทขีดหนึู่นทีสาตามด้วยส่งต่อซื้อของเฮาพร้อมกับเบอร์โทรและสาขาที่ต้องการเอาลงตัวอย่างแอดจะเอาลงที่สาขานาบอเมืองเขียนมอเมืองไสโปนแล้วก็เขียนขอแขวงสวั์ในเขตก็จะได้ประมาณนี้ตามสาขาที่เฮาจะ เอาลงเด้อหลังจากที่วาใส่ครบถ้วนแล้วให้ก๊อปปี้บ้านเลขทีจังหมดเลยแล้วเอามาวางสหองสุดท้ายหลังจากนั้นกดทีที่ทํางานแล้วกดทีบันทึกก็จะได้สาขามุกทหารถึกพรมขึ้นมาประมาณนี้เลยแอดหวังว่าวิดีโอแนะนําวิธีการเพิ่มทีูสาขามีไซจะเป็นประโยชน์ส่วยให้ทุกคนสามารถเบิ่งแล้วและปฏิบัติตามได้แอดขอฝากกดไลค์กด s u b s c r i b e เพื่อเป็นกําลังจใจแอดศึกษาและพัฒนาคลิปดีๆมาแนะนําทุกคนได้เด้อ